สวัสดีค่ะพี่ชื่อเด็กหญิงปภาดา ลี้ไพโรจน์กุล ชื่อเล่นชื่อวาเลน เป็นหัวหน้าพรรคขาวเขียว NEWGEN เบอร์ 1ค่ะ อย่าลืมมาเลือกเบอร์ 1กันด้วยนะคะ
เป็นสภาจะทำงานทุกวันตอนที่ฉันหยุดความคิดไม่ได้แล้วช่วยเจอว่ากาเบอร์หนึ่งจะทำให้โชคดีวันเลือกตั้งนี้ไปแล้วพวกเราสิคงต้องเลือกเบอร์หนึ่งก่อนเชื่อใจพวกเราก่อนจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง และนโยบายแบบไหนที่เราคิดว่าดีจะพัฒนาโรงเรียนในที่คุ้มแน่นอนและก็เลือกพวกเราจะช่วยกาเบอร์หนึ่งเธอทำให้เห็นคืนนี้แค่ไหนปวดเดียวครั้งนี้เลย
ทางพรรคขาวเขียว NEWGEN เบอร์ 1แล้วก็มีนโยบายดีๆให้ทุกๆคนตามนี้เลยค่ะ
มีการจัดแข่งขันมาแล้วครับ
การจัดกีฬาอีสปอร์ตเช่น ROV Free Fire ทำที่โรมาค่ะ
ปีที่ 3 มีการจัดกิจกรรมสันทนาการในวันกีฬาสีเช่นแบดมินตันวอลเลย์บอลฟุตบอลหญิงเกมสัตว์ป่าซีเกมค่ะ ที่ 4 มีกล่องร้อง
ที่ 5 มีการจัดตั้งชมรมต่างๆ เช่น ชมรมนักการอ่านค่ะ
ปีที่ 6 มีการจัดกิจกรรมเช่นงานเลี้ยงวันเด็กสอนวันเด็กค่ะ ที่ 7 มีการจัดตลาดที่สอนให้เราตั้งใจเรียนทุกๆค่ะ ปีที่ 8 มีการลดขยะภายในโรงเรียน โดยการนำฝาขวดน้ำ10ขวดมาแลกของรางวัลจากพวกเราค่ะ
ที่ 9 มีการจัดที่ระดับอาหารค่ะ
10 มีการจัดการแข่งขันโรบอทเช่น Robot Garden และวอลเพปค่ะ
มีการโหวตเมนูอาหารใหม่ค่ะ
ที่ 12 มีการจัดการ ปีที่ 13 มีการจัดกีฬาอีสปอร์ตเริ่มต้นอยู่สีเดียวกันค่ะ อยากมีรักมาที่อยากมีสบายดีเลือกเบอร์หนึ่งนะคะ